ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความลี้ลับ และเสียงกระซิบจากความมืด หากคุณชื่นชอบเรื่องเล่าจากประสบการณ์จริง เรื่องราวลี้ลับที่ยังหาคำตอบไม่ได้ หรือเสียงกระซิบจากดินแดนที่มองไม่เห็น ที่นี่คือที่ของคุณ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทางบ้าน เรื่องราวที่หยิบยกกลับมาเล่าให้ฟังในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า ห้องเช่าหลังตลาด กับเสียงเคาะยามตีสาม เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ห้องเช่าเล็กๆ แถวย่านตลาดสดในจังหวัดชัยภูมิ เติ้ล พนักงานออฟฟิศวัย ยี่สิบหก ปี ผู้ไม่เชื่อเรื่องผี กาย เพื่อนร่วมงานที่เชื่อในเรื่องลี้ลับอย่างจริงจัง ตาแป๋ว เจ้าของห้องเช่า อดีตแม่ค้าที่ตลาด ที่มีความลับในอดีต เติ้ล เป็นชายหนุ่มกรุงเทพที่ย้ายมารับราชการในจังหวัดชัยภูมิ เขาเช่าห้องอยู่หลังตลาดสดแห่งหนึ่ง ซึ่งราคาถูกจนผิดสังเกต เดือนละแค่พันสอง น้ำไฟฟรี ไม่มีเก็บมัดจำ กายเคยเตือนว่า ห้องแบบนี้มันไม่ปกติ เติ้ล มึงอยู่ไปนานๆระวังจะเจอ เติ้ลหัวเราะ เขาเป็นคนหัววิทยาศาสตร์ล้วนๆ มึงจะกลัวอะไรกันนักกันหนา ผีน่ะหรอ ไม่มีหรอก กูอยู่เองให้ดู คืนแรกที่เติ้ลย้ายเข้าไปอยู่ เขารู้สึกได้ถึงบางอย่างในบรรยากาศ มันเงียบเกินไป ทั้งที่อยู่หลังตลาด เสียงก๊อกแก๊กที่ควรจะมีกลับเงียบสนิท เสียงหมาก็ไม่มี ราวกับไม่มีใคร เหมือนปิดเสียงโลกเอาไว้รอบตัวเขา เขานอนหลับไปจนถึงราวประมาณตีสาม มีเสียง ก๊อก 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 เสียงเคาะประตูดังขึ้นอย่างช้าๆและชัดเจน เติ้ลเปิดประตูออกไปมอง ไม่มีใคร เขาคิดว่าคงเป็นคนเมาเคาะผิดห้อง แล้วเขากลับเข้าไปนอน คืนที่สอง เสียงเคาะกลับมาอีกครั้ง คราวนี้เติ้ลตั้งใจฟัง และเวลามาตรงกันเป๊ะ ตีสาม ก๊อก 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 เติ้ลแง้มบานประตู เห็นเงาดำของผู้หญิงคนหนึ่ง เดินหายไปตรงมุมตึก เขาเดินตามไปแต่ไม่พบใคร วันรุ่งขึ้น เขาถามป้าแป๋วว่า เคยมีใครอยู่ห้องนี้มาก่อนหรือไม่ ป้าแป๋วหน้าเสียไปพักหนึ่ง ก่อนจะตอบว่า เคยจ้ะ เป็นแม่ค้าในตลาดชื่อพี่เดือน ผูกคอตายในห้องที่เธออยู่นั่นแหละ เติ้ลกลับมาที่ห้อง พร้อมไปเอาไมค์ขาตั้งกล้องมาตั้งเอาไว้ เพื่อดูเสียงเคาะว่ามันคืออะไรกันแน่ คืนนั้น เสียงเคาะยังมาเหมือนเดิม ตรงเวลา ภาพที่กล้องบันทึกไว้ คือเติ้ลนอนหลับอยู่ แต่เสียงเคาะนั้นไม่ได้ดังมาจากประตู แต่ดังมาจากใต้เตียง เติ้ลเปิดไฟเปิดเตียง ก็ไม่มีอะไร แต่กล้องยังอัดอยู่ เสียงหนึ่งกระซิบออกมาจากคลิปเบาๆ ออกไปได้แล้ว ที่นี่ไม่ใช่ที่ของมึง เติ้ลหน้าเสีย แทบจะโยนโทรศัพท์ทิ้ง วันรุ่งขึ้น เขาเบิ่งไปหากายทันที กายแนะนำให้เขาไปทำบุญ กายให้เขาพกพระติดตัว แนะนำให้เติ้ลไปขอขมา ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับพี่เดือน คืนนั้น เติ้ลทำตามทุกขั้นตอน แต่เสียงเคาะยังมาเหมือนเดิม คราวนี้มันไม่ได้เคาะจากนอกห้อง แต่มันเคาะจากข้างเตียงที่เติ้ลนอน เติ้ลตัดสินใจย้ายออกทันที เช้าตรู่ก็ขนของใส่รถ และก่อนจะออกจากห้อง เขาหันกลับมามองแวบหนึ่ง เห็นผู้หญิงใส่ชุดผ้าถุงยืนอยู่ตรงหน้ากระจก ที่เขาไม่เคยเห็นว่ามีในห้องมาก่อน หลายปีต่อมา เติ้ลกลับมาเยี่ยมที่ชัยภูมิ เขาแวะไปดูห้องเช่าเก่า ปรากฏว่าที่ตรงนั้นไม่เคยมีห้องอยู่ เป็นลานว่างโล่ง เขาไปถามแม่ค้าข้างตลาดว่าที่ตรงนั้นเคยเป็นห้องเช่าหรือไม่ แม่ค้าทำหน้าประหลาดใจ ไอ้หนุ่ม ที่ตรงนั้นเขารื้อไปเกือบสิบปีแล้วห้องเช่าน่ะ ตอนนี้ไม่มีหรอก แต่เมื่อก่อนมันเคยเป็นบ้านไม้พังๆตอนไฟไหม้ มีคนตายอยู่ข้างในหลายคน โดยเฉพาะแม่ค้าคนหนึ่งที่ชื่อเดือน เขาผูกคอตายเพราะหนีหนี้พนัน เติ้ลนิ่งเงียบ ใบหน้าซีด เขาย้อนไปดูคลิปเก่าในโทรศัพท์ ในคลิปนั้นเห็นตัวเองยืนเปิดประตูยืนคุยอยู่กับอากาศ แต่ในคลิปชัดเจนว่าเขาคุยกับคนที่ไม่ปรากฏอยู่ในโลกนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดค่ะ ถ้าหากชอบเรื่องนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือน เมื่อมีเรื่องราวใหม่ๆเข้ามานะคะ